พระธรรมคำสอนของหลวงพ่อสำราญ ธมฺมธุโร เทศน์ก่อนฉันเช้า วันที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ณ วัดป่าธรรมอุทยาน จังหวัดขอนแก่น เจริญธรรมญาติโยมทุกท่าน ขอให้ญาติโยมเจริญสติสร้างความรู้สึกตัว ด้วยการสร้างความรู้สึก รับรู้การหายใจเข้าออกของตัวเราเอง ให้ต่อเนื่องกันสักพัก สักระยะหนึ่งเสียก่อน ด้วยการทำสมาธิ สร้างความรู้สึก รับรู้การหายใจเข้าออกของตัวเรา ซึ่งเรียกว่าอานาปานสติ นั่งตามสบายที่สุด ไม่ต้องเกร็งร่างกาย ทำกายของเราให้สบาย ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆ ลึกๆ แล้วก็ผ่อนออกมายาวๆ สัก สองถึงสาม เที่ยว กายของเราก็รู้สึกว่าสบายขึ้น จิตของเราก็สงบนิ่ง ความรู้สึกรับรู้ เวลาลมหายใจกระทบปลายจมูก เราก็จะมีความรู้สึกรับรู้ที่เด่นชัด เราพยายามสร้างความรู้สึกตัวอยู่ที่ปลายจมูกของเรา เพียงแค่รับรู้ความรู้สึกของลมที่วิ่งเข้าวิ่งออก กระทบปลายจมูก เวลาลมหายใจเข้า เวลาลมหายใจออก อันนี้แหละเขาเรียกว่า การสร้างความรู้ตัว ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ ถ้าความรู้ตัวของเรามีมาก ต่อเนื่อง เราก็จะรู้เท่าทันจิต รู้เท่าทันความคิด รู้เท่าทันอารมณ์ ซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรม จิตของเราสงบ เราก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ จิตของเราจะส่งออกไปภายนอก เราก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ แล้วเราก็รู้จักควบคุม ควบคุมจิต ควบคุมความคิด เราพยายามสร้างความรู้สึกตัวขึ้นมาให้เด่นชัด ถ้าพลั้งเผลอไป เราก็เริ่มสร้างขึ้นมาใหม่ ถ้าเกียจคร้านในการสร้างความรู้สึกตรงนี้ กำลังสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบัน ก็จะไม่ต่อเนื่อง เราพยายามสร้างความรู้สึก รับรู้อยู่ปัจจุบันให้ต่อเนื่อง ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา แล้วก็ฝึกฝนให้เกิดความเคยชิน แม้ตั้งแต่การหายใจเข้าออก ก็ให้หายใจให้เป็นธรรมชาติ การที่บอกให้สูดลมหายใจเข้าไปยาวๆ ลึกๆ ก็เพื่อที่จะให้มีความรู้สึกสัมผัสของลมหายใจ ได้รู้ได้เห็นชัด แล้วก็ผ่อนลมหายใจให้เป็นธรรมดา เป็นธรรมชาติ ทุกคนก็มีบุญ ทุกคนก็ฝักใฝ่ในบุญ ทุกคนก็สร้างบารมีมาดี ถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วก็ในขณะที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ก็ได้ผ่านกาลผ่านเวลา ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านทุกข์ผ่านสุข มีความรับผิดชอบ ผิดถูกชั่วดี รู้บาปรู้บุญ รู้คุณรู้โทษ แล้วก็มีความเสียสละ มีพรหมวิหาร อาจจะมีมากมีน้อยต่างกัน เราก็ต้องพยายามมาทำความเข้าใจกับชีวิตของเรา อย่าไปปิดกั้นตัวเราเองว่า ไม่มีโอกาส ไม่มีเวลา ทุกคนมีเวลาอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก ไม่ใช่ว่าเราจะมานั่งเจริญสติอย่างเดียว การที่ให้สร้างสติ หรือว่าสร้างความรู้สึกตัว ถ้ากำลังสติมีมาก เราก็รู้จักเอาสติไปวิเคราะห์ พิจารณา จิตของเราไม่สงบ เราก็รู้จักควบคุมจิตของตัวเราเอง จิตของเราส่งออกไปข้างนอก ส่งออกไปในลักษณะอย่างไร เป็นกุศล หรือว่าอกุศล เราควบคุมจิตของเราได้ในระดับไหน ระดับกลาง ระดับปลาย หรือว่าระดับกำลังจะก่อตัวต้นเหตุ แล้วก็ลึกลงไป จิตมีความคิดสิ่งหนึ่งที่ผุดขึ้นมา ซึ่งภาษาธรรมะท่านเรียกว่า ขันธ์ห้า เขาก่อตัวอย่างไร จิตของเราจะเคลื่อนเข้าไปร่วมได้อย่างไร ตรงจุดนี้แหละสำคัญ เวลาความคิด หรือว่าอาการของขันธ์ห้าผุดขึ้นมา จิตของเราจะเคลื่อนเข้าไปรวมเร็วไวมากทีเดียว จนเป็นสิ่งเดียวกัน รวมเป็นตัวเดียวกัน แล้วเราก็รู้ว่าเราคิด แล้วก็ทำตามความคิด ทั้งที่ขันธ์ห้าเข้ามาปรุงแต่งจิตอยู่ตลอดเวลา เหมือนกับเชือกเส้นเดียว ถ้าเราหมั่นวิเคราะห์ หมั่นสังเกต เอาเชือกเส้นนั้นมาจับแยกออกจากกัน เราก็จะเห็นเป็นเกลียวของใครเกลียวของมันอยู่ ซึ่งเรียกว่าขันธ์ พระพุทธองค์ท่าน เรียกว่าขันธ์ หรือว่าอาการของขันธ์ห้า เรื่องอดีตก็เป็นอาการของสัญญา ความคิดทุกชนิดก็เป็นกองสังขาร ตัววิญญาณของเรานั่นแหละที่เข้าไปรวมเป็นตัวสุดท้าย กายของเราก็เป็นกองรูป วิญญาณของเราจะเข้าไปร่วมไปเสวยไปยินดี บางทีก็เป็นเรื่องทุกข์บ้าง บางทีก็เป็นเรื่องสุขบ้าง อันนี้เราต้องมีความเพียรจริงๆ เราถึงจะรู้ตรงนี้ ถ้าไม่มีความเพียรก็ยากที่จะเข้าใจอยู่ แต่การสร้างอานิสงส์ การสร้างตบะ การสร้างบารมี เราก็พยายามสร้างไปเรื่อยๆ แต่ละวันตื่นขึ้นมา เราได้สำรวจแล้วหรือยัง แม้ตั้งแต่วันนี้ ตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้า จิตของเราส่งออกไปข้างนอกสักกี่เรื่อง เรามีความรู้สึกตัวที่ต่อเนื่องกันแล้วหรือยัง เหตุการณ์จากข้างนอกมาทำให้จิตของเราเกิด จิตของเราส่งออกไปเป็นกุศล หรือว่าอกุศล ลึกลงไป เรากำลังคิดอะไร เราต้องพยายามให้เห็น รู้ด้วย เห็นด้วย ตามทำความเข้าใจได้ด้วย ทุกคนก็มีศรัทธากันเต็มเปี่ยม ถึงได้น้อมกายเข้ามาวัด เข้ามาทำบุญ เข้ามาให้ทาน แต่ละวันก็อยากจะทำบุญ ได้เข้ามาวัดก็ได้มาทำบุญถวายสังฆทาน ถวายทานกับข้าวกับปลาอาหาร แด่พระคุณเจ้า แด่แม่ชี และทุกคนนั่นแหละก็เป็นบุญ ใจก็เป็นบุญ พวกเรามีโอกาสได้สร้างบุญอยู่ตลอดเวลา ทีนี้เราก็ได้ทำบุญให้กับตัวเรา ทำบุญให้กับพี่ ทำบุญให้กับน้อง ทำบุญให้กับพ่อกับแม่ กับเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน ลึกลงไปก็รู้จักให้อภัยทาน อโหสิกรรม มองโลกในทางที่ดี คิดดี ภาระหน้าที่การงานของเรา เราก็ทำอยู่ปัจจุบันให้ดี ขยันหมั่นเพียรด้วยสติด้วยปัญญา เราไม่ทำด้วยความทะยานอยากของอำนาจกิเลส เราต้องศึกษาค้นคว้าให้เข้าใจ เราไม่เข้าใจ เราถึงแสวงหาแนวทาง เพื่อที่จะหาทางหลุดพ้น ตามความเป็นจริงนั้น พระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบ แล้วก็เอามาเปิดเผยให้สัตว์โลกได้ประพฤติปฏิบัติตาม ท่านค้นพบเรื่องการดับทุกข์ เรื่องอนัตตา อนิจจัง ทุกขัง อัตตา คำว่าอัตตาเป็นอย่างไร อนัตตาเป็นอย่างไร อนิจจัง ทุกขัง อนัตตาในขันธ์ห้า ในความคิดในอารมณ์ หรือว่ารอบรู้ในกองสังขารของตัวเราเองอยู่ตลอดเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ล้วนแต่ไม่เที่ยงทั้งนั้น มีการเสื่อมอยู่ตลอดเวลา แม้แต่สภาพร่างกายของเรา มีการเสื่อมอยู่ตลอดเวลา เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป เขาเปลี่ยนแปลงอยู่ ถ้าเราวิเคราะห์พิจารณา เราก็จะรู้เห็นตามสภาพความเป็นจริง เราอาจจะมองเห็นด้วยตาเนื้อ เราอาจจะมองเห็นแค่เพียงผิวเผิน นอกจากเราจะมาเจริญสติให้ต่อเนื่อง และก็รู้จักแยกรูปแยกนามให้ได้จริงๆ ทำความเข้าใจให้ได้จริงๆ บางคนก็ยังแยกรูปแยกนามไม่ได้ แต่จิตก็ปล่อยวางได้ อาจจะยังไม่รอบรู้ในกองสังขารตรงนี้ จิตก็ปล่อยวาง จิตไม่มีความโลภ ไม่มีความโกรธ แล้วก็ไม่มีความหลง แต่ว่าเราอาจจะไม่เห็น เห็นการเกิดการดับของความคิดของอารมณ์ อันนี้ก็คลายทุกข์ได้ในระดับหนึ่ง ดับความทุกข์ได้ระดับหนึ่ง ทุกคนก็มีกรรม เรามาด้วยวิถีของกรรม เกิดมาตามสภาวะของกรรม เราสร้างกรรมเอาไว้ถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วก็มาอยู่ในภพของมนุษย์ เรามีโอกาสมากที่สุดเลยทีเดียว พยายามอย่าปล่อยวันเวลาทิ้ง เสียดายวันเวลา ตื่นขึ้นมาแต่ละวัน เราได้สร้างคุณงามความดีอะไรเอาไว้ ประโยชน์ตน ประโยชน์ท่าน ประโยชน์สูงสุด ประโยชน์ในโลกนี้ ทำประโยชน์ในโลกนี้ให้ดี โลกหน้าไม่ต้องไปกังวล ทำปัจจุบันให้ดี อนาคตก็จะมาเป็นปัจจุบัน ถ้าเราอยากจะรู้ตัวเรา เราก็มองย้อนไปตั้งแต่อดีต เราทำกรรมอะไรเอาไว้ในอดีต ถึงส่งผลให้เรามาเป็นสภาวะอย่างนี้ เราทำกรรมอะไรเอาไว้ในปัจจุบัน อนาคตก็ส่งผลออกไปในทางที่ดี อะไรที่เป็นอกุศล เราก็พยายามละเสีย อะไรที่เป็นกุศล เราก็พยายามเจริญให้มากๆ อย่างการทำบุญ การให้ทาน การเจริญรักษาศีล การเจริญสติ การเจริญสมาธิ คำว่าสติมีลักษณะอาการเป็นอย่างไร เราอย่าไปเอาตั้งแต่ผล เราต้องพยายามเริ่มต้นให้ได้เสียก่อน สติปัญญาของทุกคนนั้นเต็มเปี่ยม แต่ความรู้สึกระลึกรู้ตัวที่ต่อเนื่อง ตรงนี้เราต้องมาสร้าง มาสร้างให้มี ให้เกิด เราก็รู้จักเอาไปสำรวจ เอาไปทำความเข้าใจ จนจิตของเรายอมรับความเป็นจริง รู้เห็นตามสภาพความเป็นจริงนั่นแหละ เขาถึงจะปล่อย เขาถึงจะวาง ถ้าจิตรับรู้ตามความเป็นจริงแล้ว การเกิดเป็นทุกข์ เขาก็ไม่เกิด การเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ เขาก็ไม่ยึด ต่อไปข้างหน้า สติ สมาธิ ปัญญา ก็จะรักษาเรา ช่วงใหม่ๆ เราต้องสร้างขึ้นมา แล้วก็ทำความเข้าใจ แล้วก็รู้จักละกิเลส อันนี้ก็เป็นแค่เพียงเล่าให้ฟัง พวกท่านไม่ไปทำก็จะไม่เข้าใจ ถึงทำถ้าไม่แยกแยะได้ถูกต้อง ก็ยากที่จะเข้าใจ ในส่วนลึกๆ เราต้องพยายามสร้าง พยายามทำให้มี ให้เกิด ในกายในใจของเรา แล้วก็หมั่นขัดเกลากิเลสอยู่ตลอดเวลา หมั่นสร้างอานิสงส์ หมั่นสร้างบารมีอยู่ตลอดเวลา พรหมวิหารมีอยู่ในใจของเราหรือไม่ ความเมตตาความเสียสละ ความอดทนอดกลั้น ความขยันหมั่นเพียร ไม่เอารัดเอาเปรียบคนอื่น รู้จักใช้ตัวเองให้ได้ ช่วยเหลือตัวเองให้ได้ รู้จักมีความรับผิดชอบที่สูง รับผิดชอบต่อตัวเรา แล้วก็รับผิดชอบต่อส่วนรวม มีความเสียสละ เสียสละทั้งภายนอก เสียสละทั้งภายใน เสียสละกิเลสออกจากใจของเรา ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียเปรียบกิเลสคนโน้น จะเสียเปรียบกิเลสคนนี้ ถ้าเราชนะตัวเราแล้ว เราก็จะชนะได้หมดทุกอย่างเลยทีเดียว พยายามรีบเร่งเดินให้ถึงจุดหมายปลายทางให้เร็วให้ไว ถึงอย่างน้อยๆ เราก็พยายามบั่นทอนการเกิดให้สั้นลง ถ้ามันไม่จบจริงๆ เราก็ไปต่อเอาภพหน้า เอาวันหน้า ถ้าถึงเวลา ถ้ามีโอกาส มีเวลา ก็น้อมกายของเรามาเจริญสติ มาเจริญสมาธิ มาทำความเข้าใจ กายวิเวกเป็นอย่างไร จิตวิเวกเป็นอย่างไร การชำระสะสางกิเลสเป็นอย่างไร ที่วัดของเราก็เปิดกว้างอยู่ตลอดเวลา พาลูกเด็กเล็กแดงมา พาพ่อพาแม่มา มาที่นี่ก็เปรียบเสมือนกับบ้านของเรา มาถึงบ้านของเราให้ตัดความกังวล ให้คลายความกังวลออกไป ท่านถึงบอกว่า ทำบ้านให้เป็นวัด ทำกายให้เป็นวัด ทำจิตของเราให้เป็นพระ เจริญสติเข้าไปเยี่ยมพระอยู่บ่อยๆ ทำกายของเราให้เป็นบุญ ทำวาจาของเราให้เป็นบุญ ทำใจของเราให้เป็นบุญ อยู่ที่ไหนเราก็อยู่กับบุญตลอดเวลา ไม่ว่าอยู่กลางโรงหนัง กลางศาลา ที่ทำการทำงาน อยู่กลางไร่ กลางนา จิตของเราก็จะอยู่กับบุญตลอดเวลา เพราะว่าใจของเราเป็นบุญซะแล้ว จะทำอะไรก็เป็นบุญ มีตั้งแต่ประโยชน์ภายนอก ประโยชน์ภายใน นี่แหละ ถึงไม่ได้เกิดมาเสียเที่ยวที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ นับว่าโอกาสมีมากที่สุดเลยทีเดียว ให้พยายาม พากันค้นคว้า พากันทำความเข้าใจ ไม่ว่าพระ ว่าโยม ว่าชี ให้พากันขยันหมั่นเพียร มีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจา คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อะไรติดขัดตรงไหน เราก็พยายามช่วยกัน พยุงกันไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง ได้เร็วได้ไว ทั้งงานภายนอกเราก็มีโอกาสได้ทำร่วมกัน งานภายใน งานชำระจิตใจ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล เราต้องพยายามชำระจิตใจของเราอยู่ตลอดเวลา แม้ตั้งแต่กิเลสเล็กๆน้อยๆ ความอยากเป็น อยากไป อยากมา ความอิจฉาริษยาต่างๆ ความเห็นแก่ตัว ความเกียจคร้าน เราก็ต้องพยายามกำจัดออกไปให้หมด เรามาอาศัยอยู่ร่วมกัน มีบุญมีวาสนาร่วมกัน มีอานิสงส์ร่วมกัน มีวิบากร่วมกัน อยู่ใกล้อยู่ไกล ถึงได้มาอยู่ร่วมกัน ถ้าเราไม่เคยสร้างบุญมาร่วมกัน ก็ยากที่จะได้มาอยู่ร่วมกัน เราพยายาม อยู่หลายคนก็มีความสุข อยู่น้อยคนก็มีความสุข ถ้าต่างคนต่างมีความรับผิดชอบ รู้จักหน้าที่ รู้จักรับผิดชอบ จากหนักก็จะเป็นเบา จากเบาก็เหมือนกับจะไม่มี นี่แหละ วัดเรา ยิ่งต่อไปข้างหน้าญาติโยมก็ยิ่งจะเข้ามาเยอะ ทั้งลูกเด็กเล็กแดง ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ละวันแต่ละวันก็จะพากันเข้ามาเยอะ ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน มากราบไหว้องค์หลวงปู่ใหญ่ ซึ่งพวกเราได้พากันสร้างเอาไว้ นี่แหละอานิสงส์อำนาจแห่งบุญ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน อยู่ใกล้อยู่ไกล ญาติโยมก็เข้ามา มาเพื่อที่จะตักตวงบุญกุศล มาเพื่อที่จะสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเอง และก็ให้กับส่วนรวม พวกเรามีโอกาสมาก เราพยายามทำสถานที่ของเรา ให้เป็นแหล่งบุญใหญ่ ให้เป็นอานิสงส์ใหญ่ ใครไปใครมาก็จะได้มีตั้งแต่ความสุข ความร่มความเย็นกัน เราก็ภูมิใจ ทุกคนก็ภูมิใจ หลวงพ่อก็ภูมิใจกับทุกๆคนที่ได้ช่วยกัน พยายามกันนะ พยายามเดินให้ถึงฝั่งกัน เอาล่ะ วันนี้ก็ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้ พากันไหว้พระพร้อมๆกัน พากันไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจกันเอานะ นี่เพียงแค่เล่าให้ฟัง